สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจปังเจแปนนะครับ วันนี้ฮะกับผมบอลบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้ากับ
ผมครับผมจินจินนักข่าวหัวเหตุเจ้าเก่าครับผม
สวัสดีครับพี่จิน
สวัสดีครับผมบอลบอลอืม
ครับผม ในวันนี้ครับตามหัวข้อที่เห็นนะฮะ วันนี้มันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่เศร้าเศร้าใจสักหน่อยนึงนะฮะ ที่จริงแล้วเนี่ย ผมอยากจะพูดคุยเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่เราทราบข่าวมาใหม่ๆเลยเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าพอนึกๆดูแล้วเนี่ย เอ่อ มีหลายเหตุการณ์ในอดีตที่เราได้สัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้หลายหลายครั้งหลายคราเลย เราพวกเราเองเนี่ยในกลุ่มผู้ติดตามวงการการ์ตูนมาเนี่ยมีเรื่องชวนเจ็บปวดหัวใจหลายครั้งเลยทีเดียว กับการที่ นักเขียนนะฮะนักเขียนผลงานไม่ว่าจะมังงะหรือไลท์โนเวลนิยายต่างๆเนี่ย เอ่อต้องประสบเหตุหรือประสบเคราะห์กรรมบางอย่างที่ทำให้นักเขียนท่านนั้นเนี่ยต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร แล้วผลงานที่กำลังเขียนอยู่ณตอนนั้นเนี่ยก็ต้องมีอันหยุดชะงักไปนะฮะเป็นส่วนมาก
อืม
แล้วหลายๆเรื่องเนี่ยก็กลายเป็นผลงานที่ไม่มีตอนจบ เพราะฉะนั้นครับพี่จิน
อืม
จากเหตุล่าสุดนะครับผมที่เราได้สัมผัสกันมากับเอ่อกรณีของอาจารย์มิอุระเคนทาโร่นะฮะเจ้าของผลงาน
เคนทาโร่อืม
Berserk เอ่อผมจำได้แต่คนไทยเรียกกันดาบควายชายคลั่งอ่ะผมจำไม่ได้ว่า
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่ามังงะชื่อไทยหลักๆก็ชื่ออะไรนะแต่
นักรบวิปลาสของวิบูลย์กิจ
อ๋อ
อืม
โอเคโอเคโอเคอยู่ญี่ปุ่นนานผมลืมแล้ว
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวนี้พอ search อินเทอร์เน็ตไปทุกคนก็จะเรียกกันดาบควายชายคลั่งแล้วก็เราจำไปแล้วมันคงไม่ใช่ชื่อทางการหรอก
เรียก Berserk มันแหมมาชื่อชื่อจริงมันก็แค่สองประโยคอะก็คือหลังๆก็คุยกันแต่
นะ
Berserk Berserk แหละไม่ค่อยได้เรียกชื่อไทยกันเท่าไหร่เนาะ
ใช่ เบรุเซรุกุเนี่ยภาษาญี่ปุ่นนะเออ
อืมโอ้เออ
นะ อ่ะอันนี้หลายๆท่านน่าจะทราบกันแล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนแล้วก็แหล่งข่าวต่างๆเนี่ยน่าจะพูดกันไปเยอะตั้งแต่ณวันนั้นแล้วนะฮะกับการที่ผลงาน
อืม
Berserk เนี่ยก็มีอันต้องหยุดชะงักไป ซึ่งณเวลาที่เราคุยกันตอนนี้นะฮะก็ยังไม่ปรากฏข่าวสารว่าจะมีการเอ่อสานต่อในทิศทางใดทิศทางหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ว่า
อืม
ก็อาจจะต้องทำใจไว้กึ่งๆเผื่อไว้สักหน่อยนึงเพราะว่าตัวอย่างผลงานหลายๆอย่างที่ผ่านมา เกิดเคสแบบเดียวกันนี้เนี่ยก็หลายชิ้นก็มักจะไม่ได้สานต่อเนาะ
อืม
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 อ่ะแต่ในในในโอกาสนี้ครับผมเราก็มาดูกันว่าอดีตที่เราเคยผ่านๆกันมาเนี่ย
อืม
มีเคสแบบนี้นะฮะที่นักเขียนการ์ตูนหรือนักเขียนนิยายเนี่ยต้องมีอันจากไปก่อนวัยอันควรทำให้ผลงานชิ้นนั้นเนี่ยกลายเป็นผลงานตำนานที่ไม่มีตอนจบ
อืม
ไปเลยเนี่ยมีเรื่องไหนบ้างในใจผมเลยนะครับผมในใจของบอลเนี่ยแหละ
ใช่ นะครับ อืม
เรื่องนั้นคือโดราเอมอน พูดอย่างนี้เนี่ยจะบอกว่าเพราะอาจารย์เอ่ออาจารย์ผู้เขียนโดราเอมอนอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอหรืออาจารย์ฟูจิโมโตะฮิโรชิเนี่ยเสียชีวิตไป
อืม
ไปอย่างกระทันหันกึ่งเกือบจะกระทันหันด้วยโรคมะเร็งในช่วงช่วงตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยตอนนั้นนะฮะ
อืม ใช่
ผมโอ้ผมยังเด็กๆอยู่มากเลยน่าจะประถมแบบต้นๆเลยอ่ะหรือแบบเอออะไรประมาณแบบ
อืม
ยังพอจำความได้นะฮะว่ามีข่าวออกมาทางวิทยุเว้ย
แต่จริงๆจำได้ว่าข่าวนี้ออกเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นทีออกทีวีทุกช่องในไทยเลยอะ
ลงหนังสือพิมพ์ด้วยมั้ง
ออกข่าว
อืม
อืมออกข่าวเป็นข่าวแบบข่าวภาคค่ำอ่ะซึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนข่าวการออกข่าวภาคค่ำคือต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากอ่ะ
เออ
มีลงหนังสือพิมพ์ต่างประเทศหนังสือพิมพ์อเมริกาลงแบบเป็นก็เรื่องเรื่องใหญ่มากก็ก็สมควรจะใหญ่เพราะโดราเอมอนนี่ก็ตีพิมพ์ทั่วโลก
ถูกต้อง แล้วในไทยตอนนั้นอ่ะปีหนึ่งเก้าเก้าหกของผม
อืม
ถ้าจะผมจำไม่ผิดนะ ก็คือผลงานเอ่อรวมเล่มแบบลิขสิทธิ์เนี่ยก็วางจำหน่ายพวกแบบประมาณแบบล็อตแรกๆของเนชั่นเลยพอดี
อืม อืม
มันเป็นช่วงที่แบบว่าเรากำลังได้ตามติดตามเก็บโหตามเก็บอย่างขมักเขม้นอยู่ แล้วก็ในช่วงหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็รวมเล่มใหม่ก็มีการเขียนเขียนจั่วไว้เหมือนกันว่าเออเนี่ยผู้เขียนต้นฉบับได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะก็ค่อนข้างเศร้าแต่ข้อหนึ่งของกรณีนี้นะฮะจะแตกต่างจากผลงานอีกหลายๆท่านที่เราจะเอ่ยต่อจากนี้ก็คือ
อืม
อาจารย์ฟูจิโมโตะหรืออาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอเนี่ยเขาได้เปิดบริษัทไว้ด้วย เปิดบริษัทใน้ในลักษณะนี้เนี่ยคือเปิดบริษัทที่เป็นองค์กรมาดูแลลิขสิทธิ์ของตัวโดราเอมอน
โอ อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นคือโดราเอมอนณเวลานั้นเนี่ยมันก็กึ่งๆจะเป็นธุรกิจที่มีความเป็น mix media เยอะประมาณนึงแล้วเพราะว่ามีทั้งตัวมังงะเอง
โอ
นะฮะแอนิ้เมชันทีวีซีรีส์มีทั้ง
อืม
ตัวภาพยนตร์ฉายโรงอีกอะไรเงี้ยซึ่งภาพภาพยนตร์ฉายโรงเนี่ยมีฉายทุกปี น่าจะแทบทุกปีเลยนะเออ
อืม แทบทุกปีแทบนั่นแทบถ้าเกิดไม่มีอะไรที่ต้องแก้ต้องอะไรนี่ก็ต้องก็ได้ฉายทุกปีอ่ะ
มีทุกปีแน่ๆนะฮะ
ดีไม่ดีบางปีมีมีสองมีสองเรื่องด้วยบางปี
ใช่ซึ่งเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยการจากไปของอาจารย์ฟูจิโมโตะเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้โดราเอมอนต้องหยุดชะงักไปแต่ว่า
อืม อืม
ก็เป็นที่ทราบกันว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยผลงานโดราเอมอนตอนใหม่ๆ ก็คือต้องเป็นคนอื่นคิดคนอื่นเขียนแล้วไง
อืม
อืม
อืมหรือไม่ก็รีรีใช้
ผม
reuse ใช้ เอ่อ concept ของอาจารย์ฟูจิโอเดิม
เออ
แล้วก็มาปรับใหม่อีกทีนึง
ไม่ reuse ก็รีเมคอ่ะประมาณนั้นแม้แต่แม้แต่ตอนสั้นที่ยังฉายแบบฉายทีวีอยู่จนตอนนี้เนี่ย
อืม อืมโอ้โห
หลายๆตอนก็ยังเป็นการเอาผลงานต้นฉบับของอาจารย์มารีเมคแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมเอ่อเปลี่ยนแปลงเนื้อหานิดๆหน่อยๆให้แบบสมตามยุคสมัยมากขึ้นหรืออาจจะแบบว่าเออมีทิศทางใหม่ๆในการนำเสนอมาแม้แต่ตัวทั้งซีรีส์เองแล้วก็ตัวภาพยนตร์เองก็เป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนกัน แล้วเราก็จะเห็นได้นะครับว่า
อืม
ผลงานอื่นๆที่ของโดราเอมอนที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผลงาน original หรือผลงานดั้งเดิมของอาจารย์ฟูจิโกะเองเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันมีบางอย่างความลุ่มลึกบางอย่างเนี่ยที่มันเทียบกับ
โอ
เอ่อ้ ไอเดียของอาจารย์ไม่ได้เลย
ใช่ถ้าเกิดมันจะมีรวมเล่มที่เป็นรวมเรื่องสั้นของอาจารย์ฟูจิโอะที่มีเนชั่นขายด้วยอ่ะจำชื่อรวมเรื่องสั้นไม่ได้นะโอ้โหแต่ละเรื่องนี่แบบ
อ่า
คิดคืออ่านอ่านเสร็จแล้วต้องมานั่งแบบว่าตั้งนิ่งๆแล้วก็คิดต่ออีกว่าโอ้โหนี่มัน อะไรกันนี่ คือแกแกแกเป็นคนที่ลุ่มลึกมากเลยครับผมจริงๆแล้วอะอาจารย์ฟูจิโอะแม้แต่ Doraemon บางตอนก็บางก็มีอึ้งๆเหมือนกันนะอ่านเสร็จแล้วก็โอ้ นี่ Doraemon เหรอนี่อืม
ใช่ ใช่ แล้วคืออย่างหนึ่งคือผลงานของอาจารย์ฟูจิฟูจิโอะเนี่ยมันลุ่มลึกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เด็กๆทั่วๆไปอ่านก็จะรู้สึกสนุกแบบหนึ่ง ในขณะที่ผู้ใหญ่อ่านเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า
เออ
จับสังเกตหรือสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแฝงอยู่ในนั้นที่เด็กไม่รู้สึกได้อีกในทางหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าผมเองเนี่ยมีเคยพูดไว้ในตัวแบบเทปรายการที่เราคุยกันเรื่อง Doraemon The Movie เนี่ยก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่ผมเอ่ยไว้ว่า โดราเอมอนภาคไอ้ภาคใหม่ๆที่เป็น original ของของทีมใหม่เองที่ไม่เกี่ยวกับต้นฉบับของอาจารย์เลยเนี่ย บางทีมันก็ขายเด็กไปอย่างเพียวๆเลยเนาะคือผู้ใหญ่ดูแล้วหลับอะแบบผู้ใหญ่ดูมันก็แบบมันไม่มีไม่มีอะไรที่ทำให้ตกตะกอนทางความคิดมาถึงเราอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเราแก่ไปเหมือนเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราแก่ไป
อืมก็อยู่แล้วแหละก็เขาไม่ได้แต่งเองอ่ะอืม
ใช่ใช่ อ่ะ
อ่าครับ
ประมาณนั้น
ก็พูดถึงในเคสที่ว่าเอ่อมีคนแต่งต่อเนี่ยก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมขึ้นมาแต่ว่าอันนี้เป็นเคสของการ์ตูนผู้หญิงอะครับผม
เออ
อ่าอันนี้อุ๊ยอันนี้ถ้าเกิดชื่อไทยนี่หลายคนน่าจะจำได้คือแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก
เอ๊ะ เฮ้ยผมรู้จักชื่อนี้ผมไม่เคยอ่านเลยนะแต่ผมรู้จักชื่อนี้
อิ เอออิ อ่านั่นแหละเป็นอิตาซึระนาคิครับผมคนวาดคืออาจารย์คาโอรุทาดะ
ครับ
เออก็ตอนนั้นเขียนไปอยู่แหละรู้สึกเขียนไปถึงอ่าน่าจะสิบเล่มกว่าๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าครับผมแล้วก็เป็นนั่นแล้วล่ะเตรียมอ่ะชีวิตกำลังแบบเรื่องนี้ดังเลย
ครับ อืม
แล้วก็ในวันที่แก ย้ายบ้าน
ครับ
ก็ ย้ายด้านปกติแหละขนคงขนของอ่ะปรากฏว่าแกพลาดยกของแล้วก็แกล้ม
อ่าอ่าอ่า โอ้
หัวไปฟาดกับโต๊ะ
อุ้ย
เกิดการกระทบกระเทือนทางสมองแล้วแกก็พาเข้าโรงพยาบาลแล้วแกก็เสียชีวิตครับ
อุ้ย อุ้ย
อืม ก็คืออายุตัวยังน้อยอยู่เลยครับอายุแค่สามสิบแปดปีเอง
อุ้ย
อืมอิซาคาคิก็เลยออกมาได้ยี่สิบสามเล่มแล้วก็ไม่ได้ออกต่อ
โอ้โห โอ
แต่ว่าห้ลังจากเออแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะก็คือมีการทำเป็นทีวีซีรีส์เป็น
ครับ อืม
อ่าการ์ตูนหนังสือการ์ตูนเอ้ยเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน
ครับ
โอ้ก็นู่นนะกว่าจะได้ทำก็สองพันแปดแล้ว
ครับ
ก็มีการไปขอ คุณสามีของคุณคาโอรุทาดะว่าเอ้ยมันต้องแต่งต่อมันเป็นเนื่องจากมันเป็นอนิเมะมันต้องแต่งต่อจากเรื่องในมังงะแล้วก็ให้มันจบไปซึ่งคุณสามีก็อนุญาตให้ทำได้
อืม โอ
ก็คือจะดูว่าตอนหลังจากหลังจากตอนจบยังไงสามารถดูได้ทั้งแบบที่แปลงเป็นคนแสดงก็มีเหมือนกัน
้ ครับ
หรือว่าจะดูเป็นเวอร์ชั่นอนิเมะก็ได้
โอ้ครับ
เออแต่ก็นี่ก็คือจากไปแบบกระทันหันแบบไม่ใครจะไปรู้ว่าอันนี้คืออุบัติเหตุอ่ะมันไม่ใช่เป็น โลก <chuckles>
เนอะ
โอ้พูดแล้วก็ขนลุกนะผมก็อยู่ดีๆคืออืมไม่มันคือแป๊บเดียวเองอ่ะ
ขนลุกครับ เนอะโอ้แค่การหกล้มครั้งหนึ่งจริงๆพูดก็พูดนะฮะการที่คนเราหกล้มครั้งหนึ่งเนี่ยเออหกล้มทางทางกายภาพอะนะมันก็บางทีแบบ
อืม อืม
โอ้มันมันส่งผลกระทบอะไรเยอะเหมือนกันนะเออเกินคาดเลยแล้วอ่ะเมื่อกี้พี่จินพูดถึงกรณีอุบัติเหตุแล้วผมก็มีกรณีอุบัติเหตุอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
อื ม อืม อืมครับ
อาจารย์อุซุอิโยชิโตะผู้เขียนเครยอนชินจัง
โอ้โห อันนี้ก็ข่าวอันนี้ก็ข่าวทั่วโลกเหมือนกันถ้าตอนที่ชินจังนี่ก็ทั่วโลกเหมือนกันนะก็คือ
อืม ครับ
กว่าจะดังถึงขั้นนั้นได้นี่ก็ใช้ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองนานกันนะ
นานคือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคน มีเคสหนึ่งนี้ผมอยากพูดเหมือนกันคือตอนนั้นเนี่ย
อืม
คนไทยชอบพูดกันว่าเนี่ยคนไทยโหเนี่ยสื่อไทยโหโบราณเนี่ยต่อต้านเนี่ยพ่อแม่ไทยโหโบราณต่อต้านชินจังเนี่ยมันแบบเป็นเรื่องทะลึ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมรับกันแต่ว่า
ที่ญี่ปุ่นก็มีใช่ไหม <chuckles>
ในญี่ปุ่นเองเว้ยชินจังตอนช่วงครึ่งแรกๆเนี่ยโอ้ยก็เป็นที่ร้องเรียนจากผู้ใหญ่เยอะเหมือนกันว่ามันทะเล่นทะลึ่งเอ่อทะลึ่งทะเลนมากเกินไป เออ
อืมอืม
ก็ถูกก็เรียกว่าถูกต่อต้านจากกลุ่มผู้ใหญ่เหมือนกันจะเห็นได้นะครับว่า ชินจัง The Movie หลังๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยได้ตามชินจัง The Movie ช่วงหลังๆนี้เพราะมันมีฉายในไทย
อืม
จะเห็นว่า
ใช่
มันไม่ได้ลามกเหมือนเมื่อก่อน
อืม
เออ มันมีความเป็นหนัง Family ที่แบบชินจังมันอาจจะมีทะเลนเอ่อผมจะชอบพูดทะลึ่งทะเลนแล้วเป็นทะเลนทะลึ่ง อะไร <laughs> พี้นไปขอโทษทีฮะคือจะเห็นว่าชินจังช่วงหลังๆเนี่ย
อ่า
มันจะไม่ลามกแบบเกินเบอร์เหมือนแรกๆมันจะมีแบบอย่างเช่นไอ้มุกนูดครึ่งก้นเนี่ยยังพอมีอยู่แต่ไอ้มุกเล่นช้างน้อยหรืออะไรแบบเนี้ยที่แบบแล้วมีความเป็น
อืม
sexual harassment กับกับผู้หญิงเนี่ยจะน้อยลงอย่างแบบเห็นได้ชัดเลย ก็คือเขาพยายามปรับภาพลักษณ์ของชินจังเนี่ยให้มันเหมือนกับอยู่ในกลุ่มของ Family ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกรณีเดียวกับของผลงานโดราเอมอนครับก็คือชินจังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเอ่อ mixed media ที่เป็นสื่อใหญ่มีทั้งแอนิเมชันมีทั้งภาพยนตร์ดังนั้นเขาก็มีกลุ่มเอ่อมีบริษัทองค์กรที่รับถือลิขสิทธิ์นี้ในการสร้างผลงานต่อเหมือนกันนะฮะ แล้วตรงพูดเคสเนี่ยก็จะโทษเอ่อก็จะโทษทีมงานใหม่ไม่ได้ที่ชินจัง soft ลงเนาะเพราะเขาก็ต้องปรับให้
อืม
soft ลงเพื่อให้ขายกลุ่ม Family ต่อได้เหมือนกัน
อืมแต่อาจารย์แกเรื่องเรื่อง
อืม
humor พวกนี้อัจฉริยะมากนะตอนตอนมีตอนมีฮิมาวาริแล้วอะคือ <coughs> คือเกินเบอร์มีบ้างแต่เกินเบอร์ไม่ได้แบบตอนแรกๆคือนานๆแกจะมีมุกแบบเกินเบอร์ทีแต่ก็ไม่เล่นที มุกที่แบบว่าผมประทับใจจนถึงตอนนี้คือไอไอชินจังมันบ้ามันไปเต้นช้างน้อยต่อหน้าฮิมาวาริฮิมาวาริไม่รู้เอากอเอียไปแปะช้างน้อยไอชินจัง
ใช่ อ่า เอออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> แบบ <laughs> สะชักดิ้นชักงอสะใจชิบเป้งเลยแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับคือผมก็คุยเรื่องของอาจารย์อาจารย์อาจารย์ชินจังเนี่ยแหละกับเพื่อนเนี่ยไม่นานมานี้เองเพื่อนผมยัง
เออ ครับ อืม
แบบว่าโอ้ก็บอกว่าโอ้ก็สมควรนะอายุปานนั้นแล้วไปปีนฟูจิ แล้วก็หล่นลงมาแบบนั้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเข้าใจว่าเขาตายยังไงล่ะอ๋อก็นั่นไงก็ต้องแบกไปใช่ป่ะแบบในหนังอะปีนเอเวอเรสต์อะเฮ้ยคุณไม่ใช่ไม่ได้ปีนอย่างนั้นคุณ
ผมไม่อยากหัวเราะแบบนี้ในในรายการนี้นะแต่ผมต้องบอกว่า
เออ เออเออแต่คนยังคิดอย่างนี้อยู่เออผมก็เกิดเหมือนกันบอกเฮ้ยเฮ้ยไปเดี๋ยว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 เอาให้ดูเดี๋ยวเปิดข่าวให้ดูว่าเออจุดที่อย่างนั้นไปว่าเป็นยังไงมันเป็น
เออ โอ้ย อืม
hiking คุณไม่ใช่ไปปีนแบบนั้น
อ่าคืองี้ผมอธิบายคำภาษาญี่ปุ่นนิดนึงนะครับผมกรณีของอาจารย์อุซุอิเนี่ย
อ่า
เขาคำว่าไปปีนเขาลักษณะนี้เนี่ยไม่ใช่แบบเป็นสวมอุปกรณ์มีผูกเชือกแล้วก็ปีนหน้าผาอย่างนั้นนะเว้ย
แบบแบบในหนังฮอลลีวูดแบบนั้นไม่ใช่ครับ
เออ คือคำคำภาษาญี่ปุ่นเนี่ยการปีนเขาเขามีคำหนึ่งที่เขาเรียกว่ายามะโนโบริหรือยามะโนโบรุโนโบรุหรือโนโบริในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงการปีนขึ้นหรือการขึ้นอะไรบางอย่างก็จริง อ่ายามะคือแปลว่าภูเขานะฮะแต่ว่าคำว่ายามะโนโบริอะไรพวกนี้เนี่ย มันคือถ้าเทียบเป็นภาษาไทยคือเรียกว่าเดินเขาเดินป่าจะถูกกว่า อืมมันเป็นกิจกรรมที่เป็นงานอดิเรกของคนชื่นชอบธรรมชาติครับ คือก็ช่วงวันหยุดเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวสไตล์แต่งตัวคล้ายๆไปปิกนิกอ่ะแต่งตัวพอจะเดินเดินตามแบบตามธรรมชาติได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไปถ่ายรูปชมนกชมไม้ตามภูเขาตามป่าอะไรต่างๆซึ่งป่าหรือสถานที่ที่เขาไปกันน่ะก็มักจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแนวไฮกิ้งแบบนี้อยู่แล้ว อืมจะมีการทำ ถนนและทางเดินที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็จะมีแบบบางจุดที่แบบเป็นเป็นเหมือนกับ เอ่อจุดชมวิวสำคัญเนี่ยบางทีก็อาจจะมีมุมร้านค้าอะไรแบบนี้อยู่คือพูดง่ายๆมันค่อนข้างมีความปลอดภัยเยอะระดับหนึ่ง อ่า
อ่าครับผม ถ้าเกิดใครไปดูดูในภาพคือในภาพแบบมีตอนที่ท่านเสียชีวิตก็จะมีจุดที่เกิดเหตุถ่ายไว้อยู่อะจะเห็นว่าถนนนะทางเดินอะจริงๆไม่ได้แคบไปนะมันกว้างนะ
อ่า
แต่มันก็นั่นแหละแต่ถ้าดูสองข้างทางอ่ะคือมันลึกอ่ะ
เออ
คือเห็นเออคือภาพตามคือขนลุกเลยอ่ะเออแบบเออเออถ้าเกิดตกตรงนั้นก็อืมไม่รอดจริงๆด้วย แต่ถนนถนนแต่จริงๆไม่ได้เป็นถนนที่แคบนะค่อนข้างกว้างเลย
อืม อืม เอาง่ายๆผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ตอนเรียนประถมอย่างเช่นไปค่ายลูกเสือคุณ ค่ายลูกเสือเวลาเขาพาขึ้นเขาขึ้นป่าเห็นไหม ยังไงเขาจะบังคับว่าเฮ้ยยังไงพยายามต้องเดินเดินเฉพาะทางที่เขาให้เดินนะเพราะนอกเส้นทางก็เห็นไหมบางทีมันก็จะเป็นแบบเป็นเนินเนินลาดลงไปในป่าอะไรเงี้ยซึ่งอันตรายต่อให้มันไม่ใช่หน้าผาสูงอะไรเงี้ยตกลงไปก็บาดเจ็บหรือแบบโหก็สุ่มเสี่ยงได้เหมือนกันอะไรแบบนั้น
เออแต่เคสชินจังนี่ก็คือว่าคล้ายๆเคสโดราเอมอนใช่ปะก็คือตอนตอนที่เกิดเรื่องอ่ะจริงๆแล้วก็คือคนก็มีบริษัทมาดูแลเรื่องชินจังแล้วเรียบร้อยเป็นของใหญ่ไปแล้วอะในญี่ปุ่นอ่ะก็เป็นทีมงานแต่งต่อเหมือนกัน
ประมาณนั้นใช่ครับก็คืออย่างของไอ้สตูดิโออะไรของเขาก็มีมีอยู่แล้วประมาณนั้นแหละ
อืม
เอ่อยามากุจิโนโบรุนะฮะเจ้าของผลงาน
อ
นิยายไลท์โนเวล
ืม
เซโร่โนะสึไคมะหรือเอ่ออะไรนะ
โอ้โห
ยายศูนย์สนิทน่ะ อสูรรับใช้ของยายศูนย์สนิท
เอออสูร เท ใช่ใช่โอ้โหอันนี้กำลังแบบอนิเมะเพิ่งฉายไป
อ่า
นิยายทุกคนแบบกำลังเข้า arc สุดท้ายแล้วกำลังตื่นเต้นกันนะครับผมเกิดเรื่องขึ้นมา
ถูกต้องอาจารย์แกก็เสียชีวิตกระทันหันไปเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดเหมือนกันแต่กรณีของ นักเขียนท่านนี้เนี่ยมีความแตกต่างจาก ท่านอื่นๆตรงที่ว่า ทางสำนักพิมพ์นะฮะมีการเอ่อพยายามสานต่อผลงานชิ้นนี้นะครับผมก็ได้มีการออกข่าวกันในช่วงตอนนั้นน่ะหลังจากนั้นไม่นานนะก็คือของทางไอ
อืม
ไอ Media Factory เนี่ยสำนักพิมพ์ของต้นสังกัดญี่ปุ่นเขานะฮะว่าเอ้ยจะยังตีพิมพ์ผลงานเรื่องนี้ต่อเพราะว่าอาจารย์ยามากุจิเนี่ยได้วางแผนเรื่องราว
อืม
ไว้จนจบแล้ว อืม
อื
วางแผนคือคือวางพล็อตไว้หมดแล้วแต่ว่าแล้วแล้วต้องบอกไว้ด้วยนะครับเป็นพล็อตตรงพล็อตระหว่างที่เอ่อพล็อตจนจบเนี่ย
ม
คืออาจารย์ยามากุจิเนี่ยส่งให้กับบก.ขณะอยู่ในโรงพยาบาลด้วย
เอ้ยอะไร
เออ จากหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมีการรวบรวมนักเขียนท่านอื่นๆเนี่ยมาช่วยสานต่อให้เป็นนวนิยายที่ออกออกตัวรวมเล่มอย่างสมบูรณ์
โอ้โห
ออกมาจนจบได้
พูดฟังแล้วขนลุกว่ะ
เออ นะก็ณเวลานั้นนะตอนที่เป็นข่าวใหม่ๆก็คล้ายๆกับกรณี Berserk ที่เราเห็นกันเนี่ยแหละว่าเออหลายคนก็คาใจกันว่าเฮ้ยเรื่องมันเดินทางมาไกลขนาดนี้แล้วอ่ะจะคาค้างคาอยู่แค่แบบ เออแค่แค่ตรงนั้นได้ ก็น่าเสียดายนะอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เออมีการสานต่อจนอวสานอย่างอย่าง
อืม
เรียบร้อยนะฮะ
ได้ได้ได้คนเขียนนิยายดังอีกคนหนึ่งมาเขียนให้อะครับผมคนเขียนเบดแดนอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้จำชื่อชื่อจำชื่อได้แต่ผลงาน
โอ้
<laughs> จำชื่อคนเขียนไม่ได้ขอโทษด้วยครับ
อ่ะ
ผม
Blade Dance Blade Dance ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นเหมือนกันนะแล้วก็ได้เป็นอนิเมะด้วย
อ่าฮะ เออ ใช่
ถึงอนิเมะมันจะหลอยหลอยถ้วยไปหน่อยก็เถอะแต่ก็
อืมคุณ <laughs> คุณชิมิสึยูจำได้ละอือฮึ
เออ คือแต่พูดก็พูดเป็นผลงานที่ได้เป็นอนิเมะมันไม่ใช่ผลงานขี้ริ้วขี้เหร่แน่นอนนะฮะก็ผมเชื่อว่าณที่เราพูดกันตอนนี้เนี่ยเอ่อหลายท่านน่าจะได้ติดตามกันไปอยู่เยอะแล้วแหละผมไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องนี้ในญี่ปุ่นในไทยออกจบหรือยังนะแต่ญี่ปุ่นออกจบไปละ
อืม อืม
ที่เล่มยี่สิบสองนะฮะ เออผมลืมอีกอย่างนึงเมื่อกี้ผมกระโดดมาของไลโนเวลแล้วผมย้อนกลับไปที่
อืม อ่าฮะ
มังงะอีกสักหน่อย
การ์ตูนครับผม
ครับผมกับเรื่อง Highschool of the Dead
โอ้เรื่องนี้ก็โอ้เรื่องนี้ก็นั่นนะดัง ดังในฝั่งทั้งญี่ปุ่นทั้งตะวันตกเลยนะอเมริกาจะดังมากเพราะลายเส้นไปในทาง แบบว่าไงนะคือ
คือ
ซอมบี้มีซอมบี้มีเลือดสาดมีอะไรแบบนี้ก็ ทางนั้นก็ชอบอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่คืองี้คืองี้
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นผลงานที่แบบอืม
อืม
มันหาได้ยากในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเป็นตัวละครเป็นแบบเออนักเรียนญี่ปุ่นแล้วก็สู้กับฝูงซอมบี้ที่แบบเกิดเชื้อระบาดอะไรประมาณอย่างนี้ไงเออแล้ว
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าผลงานเรื่องนี้เนี่ยย้ำอีกทีผมว่าหลายอาจจะมีบางท่านยังเข้าใจผิดอยู่ก็คือ นักเขียนที่เขียนเรื่องกับคนวาดภาพเนี่ยคนละคนกัน
อืม
ผู้วาดตัวผู้วาดเนี่ยมียังมีชีวิตอยู่นะครับผมแล้วเขาก็มีผลงานส่วนตัวของเขาอยู่ก็คืออาจารย์โชจิซาโต้นะฮะเออ
อืม อาจารย์ซาโตไดสุเกะอืมที่เป็นคนเขียน
อ่าซาโต้ไดซุเกะ นะฮะเมื่อกี้ผมต้องพูดว่าซาโต้โชจิสิเออเขาซาโต้เหมือนกันทั้งนั้นนะเออเอาเป็นว่า
<laughs> เป็นเป็นเป็นกาโตโชจิอะคงคงจำศัพท์กันนะครับผม <laughs> อ่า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 ได้ได้
ใช่ใช่ขอโทษทีโทษทีผมพูดผิดนะฮะก็ อ่ะอาจารย์ซาโต้ไดซึเกะผู้แต่งเรื่องเนี่ยเสียชีวิตนะครับผมในช่วงอ่าวัยห้าสิบสองปีด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สังเกตนะพูดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันถ้าไม่นับเรื่องอุบัติเหตุนะจะเป็นเรื่องหัวใจกับเรื่องมะเร็ง
หัวใจหมดเลยนะ อาอาจารย์อิชิคาวะเคนตะกี้เป็นหัวใจล้มเหลว
อ่า
อืม
นะฮะ
เหมือนอาจารย์มิโอระก็เป็นนะนะหัวใจเส้นเลือดหัวใจฉีกขาดไอ้ยเส้นเลือดเส้นเลือดแดงฉีกขาดเส้นเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดอืม
เส้นเลือดใหญ่ อ่าเส้นเลือด เฉียบพลันด้วยนะอือ
อืมก็เป็นเรื่องเลือดเนี่ยแหละอืม
ครับ อ่ะ
เลือดหัวใจหัวใจซะเยอะ
อืมแต่ยังเนี้ยพอมากรณีของ Highschool of the Dead เนี่ยตอนนั้นก็รู้สึกจะหยุดที่รวมเล่มเล่มที่เจ็ด นะฮะแล้วก็
อืม
มันเป็นช่วงที่แบบเนื้อเรื่องกำลังจะไปต่อ เออ
อืมแบบดังเอ้ยยังดังแบบนั่นเลยนะอนิเมะเพิ่งจบเลยอ่ะจะไม่ผิด
ใช่แล้วก็คือเหมือนกับว่าอนิเมะเนี่ยมันก็สามารถพร้อมจะไปต่อได้เพียงแต่ว่าต้นฉบับมังงะเนี่ยยังไม่ยาวพอจะไปเป็นอนิเมะภาคต่อได้ไง
อืม อืม
ตัวอนิเมะเองก็เลยเหมือนกับว่าเออชงค้างไว้ที่เนื้อเรื่องช่วงนึง แล้วก็เหมือนอาจจะอาจจะแบบเออเฮ้ยผมเชื่อว่าถ้ามังงะได้เขียนต่อจากนี้จนยาวพอจะเป็นอนิเมะซีซั่นต่อได้อะ ก็
อืม
ก็อาจจะมีก็อาจจะแบบมีอนิเมะต่อได้เหมือนกันไงแต่ว่าสุดท้ายก็หยุดไว้แค่ที่ตรงนี้นะฮะก็น่าเสียดาย
อืม อืมอย่างน้อยก็อย่างน้อยคนเขียนก็ยังอยู่อะถ้าเกิด ก็คงมีต่อขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าคนคนเขียนแกมีอำนาจตัดสินใจอะไรในเรื่องนี้ขนาดไหนอะนะ
เขาเป็นผู้วาดเฉยๆด้วยไงคือผู้แต่งเรื่องเนี่ยสุดท้ายยังไงก็ถือว่าเป็นเจ้าของเรื่องอยู่ดีอืม
อืม อ๋อใช่เพราะเป็นคนแต่งเรื่องทั้งหมด <laughs> ก็จริง
เนอะ ประมาณนั้นแต่จนถึงผ่านมาจนถึงตอนนี้ไม่มีข่าวสารอะไรต่อเลยตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดแล้วเนี่ยมันก็ผ่านมาเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อ่า อ่าครับ อืม
สี่ปีแล้วอ่ะผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีข่าวสารอะไรต่อแล้วแหละคิดว่าอย่างนี้นะฮะ
โอ้ อ่า
อืม
อ่าฮะ
นะครับอ่ะแล้วนอกจากนี้มีอีกเคสหนึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ว่าตอนที่ข่าวออกมาเนี่ย
อืม
ผมสะเทือนใจมาก อืม
อืม
คือเอ่ยชื่อไปเนี่ยมังงะชื่อเรื่องว่าเคียวโนะคิวโชคุเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนไม่น่าจะรู้จักเพราะว่า
เออไม่รู้จัก
ตีพิมพ์ลงนิลงนิตยสารออกมาได้สองตอน
โอ้แล้วผมจะรู้จักได้ไงล่ะนี่
สองตอนแล้วเอ่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะเล่านี่เดี๋ยวก่อนเขียนลงนิตยสารสองตอนแล้วมาคุยตอนนี้จะบอกนะเขาเสียชีวิตน่ะ
อ ครับผมคุณอาจารย์ซึคาจิจุนนะฮะเสียชีวิตหลังจากเขียนได้สองตอนแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะฮะในวัยเพียงยี่สิบเจ็ดปี
เฮ้ย เฮ้ย ยี่สิบเจ็ดปีเป็นมะเร็ง
อืม
โอ้ <chuckles>
แล้วคือ
เออเออแต่ก็เกิดขึ้นได้แต่ก็เกิดขึ้นได้ใช่โอ้
คือด้วยอายุน้อยน้อยอายุน้อยกว่าผมอีกนะเวลานั้นน่ะ
ว้า เพิ่งลง
เออแล้ว
ลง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 การ์ตูนในนิตยสารได้สองสัปดาห์แล้วโอ้
คืองี้
อ่า
คือแล้วแล้วคนนี้นะฮะเขาก็น่าจะเป็นแบบคนคนรุ่นใหม่ด้วยไง ดังนั้นเขามีการสื่อสาร
อืม
ทาง Twitter ของเขาอยู่ตลอดนะฮะเขาก็มีการแบบประกาศออกมาทางทางบล็อก แล้วก็มีบนทวิตของเขาด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาได้รับวินิจฉัยจากแพทย์เนี่ยว่าเป็นมะเร็ง แล้วก็ต้องรับเข้าอ่าเข้ารับการผ่าตัด แล้วตัวไอซีรีส์ของเขาก็ต้องแบบมีการหยุดชะงักไปก่อนชั่วคราวเพราะป่วย นะฮะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นในเอ่อ คอมิเกะครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการลงผลงานโปรโมตตัวไอ คอมิเกะปลายปี สองพันสิบหก เนี่ยเขาก็เอ้ยเขาก็เอาไอผลงานตัวซีรีส์ของเขามาทำเป็นโดจินแยกขายในคอมิเกะอะไรงี้ด้วย
อื
ก็คือเรียกว่าแบบกำลังพยายามปั้นผลงานตัวเองอยู่เต็มที่เหมือนกันแหละ
ม อืม
เออ
สู้สู้มาปีหนึ่งนะจำได้ว่าแกลงทวิตไว้ว่าอ่ามีแกแกป่วยตอนปีมีนาสองพันสิบหกแกเสียชีวิตตอนกันยาสองพันสิบเจ็ดโหก็สู้กันมาปีหนึ่งอ่ะ
เออ สุดท้ายก็ ก็ ก็มีทางครอบครัวประกาศผ่าน Twitter ของเขานะฮะว่าเขาก็ได้เสียชีวิตไปด้วยวัยเพียง
อืม
ยี่สิบเจ็ดปี
อ๋อโอ้ยอันนี้เราเราคุยแต่เรื่องที่มันยิ่งใหญ่แล้วนะ อันนี้ก็คือแบบกำลังแบบเขียนได้เขียนการ์ตูนเลยอ่ะ
กำลังก้าวกำลังก้าว เออ ก้าวลง ก้าว ย่างก้าวสำคัญในการได้เขียนผลงานอ่ะ คุณ
อืม
เฮ้ยคือต้องเข้าใจก่อนนะว่าการได้เขียนผลงานมังงะสำหรับนักเขียนการ์ตูนได้แบบ ได้ตีพิมพ์มังงะเนี่ยมันเป็นแบบหนึ่งในความฝัน แบบอันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันครับที่เออความฝันเพิ่งจะเริ่มเองก็ต้องมาเป็นแบบนี้เสียแล้ว
อืม อืม
อืม มันซึมจังวะ <laughs> วันนี้เศร้าจังวะ
<chuckles>
เออ นะ
มันนั่นมันอ่าฮะแล้วก็มีเห็นบอกว่าเออจะว่าไปเหมือนมีข่าวเออถ้าเกิดพูดถึงนักเขียนการ์ตูนอ่ะมีนักเขียนรู้สึกจะมีนักเขียนไทยด้วยหรือเปล่า
คือ
ที่เพิ่งเหมือนกับเพิ่งเพิ่งเกิดเคสนี้ไปอ่ะ
คือก็ไม่ ก็ไม่ถึงกับเพิ่งเกิดเคสนี้ไปเท่าไหร่ก็ประมาณเนี่ย สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ผมเชื่อว่า ข่าวนี้เนี่ย เอ่อ คนที่ติดตามการ์ตูนไทยหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยเหมือนกันกับกรณีของผู้เขียน Holiday Hound นะฮะ หรือคุณ คุณน้อยนะ
โอ้
อาจารย์น้อยนะครับผมโกศินทร์เจียมชูโรจน์
โอ
เอ่อ อาจารย์น้อ้ยก็ เอ่อ หัวใจวายนะครับผมเสียชีวิตขณะที่แบบ ก็ ก็เรียกว่ากำลังตีพิมพ์ซีรีส์อยู่ในซีคิดอยู่เลยอ่ะ เออ
อืมโอ้ยลงซีคิดด้วยนะซีคิด
ลงซีคิดซีคิด
รุ่นอืมตีตีลงตีคู่กับวันพีซอะคุณอยู่ในเล่มเดียวกันน่ะ
เออคือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงนั้นน่ะ Holiday House House จะลงสลับกับ Execution Nail
อืม
อืม คือ Execution Nail กับ
โอ้โหลงคู่ลงคู่กับ
เขาจะ
Execution L นี่แม่งก็สุดยอดแล้วนะคือมันคือการ์ตูน น่าจะเป็นสุดยอดการ์ตูนไทยเอ้ยการ์ตูนเออสุดยอดการ์ตูนไทยที่ตอนนี้มันมันโอ้โหกี่เล่มมาห้าสิบกว่าเล่มใช่ไหม
ใช่มั้งน่าจะใช่นะ
เออโอ้โหเยอะมากเออยาวยาวยาวสุดๆอ่ะในในในฐานะหนังสือการ์ตูนรุ่นใหม่อ่ะ
เออ ครับซึ่งก็คือณตอนนั้นเนี่ยรู้สึกจะตีพิมพ์สลับกับเอ่อ Execution Channel ก็คือเหมือนกับสัปดาห์เว้นสัปดาห์ประมาณนั้นนะฮะ
อื ม
อืมก็เป็นอะไรที่ผมก็ใจหายเหมือนกันตอนนั้นข่าวสารนี้แบบโอ้โหเต็มทั่วทั้ง
โอ้ ใช่
Facebook เลยอืม
คือคือคือแต่เหมือนเหมือนเราคนเล่าให้ฟังว่าคือเดินเดินอยู่แล้วก็เกิดอาการแล้วก็ ไปเลยนะลักษณะนั้น
เอออะไรอย่างนั้นซึ่งก็ก็
อืม
เราก็ตกใจเหมือนกันแล้วเราก็เสียใจกับก่รณีแบบนี้ด้วยนะฮะก็
เอ อ อืม
อ่ะ ผมว่าผมว่าวันนี้เราเราเศร้ากันมาเยอะแล้วนะฮะก็
ก็นั่นด้วยนะครับผมก็เรื่องจากช่วงนี้น่าจะมีก็คือออกจากบ้านกันไม่ได้ work from home กันเยอะ ก็คือมันเกิดเรื่องมาเรื่องนี้อย่างเงี้ยสามสี่เดือนแล้วที่เราทำงานหรือว่าออกจากบ้านไม่ได้นี่ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนหรือรุ่นพี่ผมอะที่มีพวกที่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลอะแบบพวกความดันโลหิตสูงพวกเบาหวานอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่า ครับ
ก็คือเท่าที่ฟังมาคือโดนหมอด่าทุกคน
เออ
คือคืออยู่แต่แถวบ้านไงก็คือ work from home มันไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอ่ะแต่ก็อย่างที่เราอย่างที่บอลพูดไปตะกี้เนี้ยก็คือว่าถ้าเกิดนักเขียนน่ะถ้าไม่ด้วยอุบัติเหตุนะส่วนมากจะเป็นเนี่ยเรื่องความดันสูงเรื่องหัวใจ
แล้วก็
เอ่อเป็นจะเป็นเรื่องพวกนี้เยอะนะซึ่งก็จากไปในอายุแบบไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอายุเยอะอ่ะห้าสิบต้นๆอ่ะ
ห้าสิบต้นๆอะไรเงี้ยใช่
อาจารย์เคนอาจจะอาจารย์เอออิชิอิชิอาจารย์อิชิคาวะเคนนี่ห้าสิบหกอาจารย์มิอุระห้าสิบสี่
อืม
เอ่อแล้วก็มีนะตะกี้รู้สึกจะมีห้าสิบสองคนหนึ่ง
เอออ่ะก็คือจะไวอยู่ประมาณเนี้ยมี
เออแต่อันนี้ยังมีสี่สิบปลายๆสี่สิบแปดอย่างเงี้ยครับผมก็คือช่วงนี้เนี่ยอยู่บ้านอยู่นิ่งๆกันก็อ่าดูก็ให้รักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดมีโอกาสออกกำลังกายได้ในบ้านก็ออกกำลังกายไปอ่าอาหารการกินดูนิดนึงยอมอาจจะอาจจะต้องยอมใส่หน้ากากล้างมือไปซื้อพงซื้อผักที่ตลาดมาผักบ้างครับผมอย่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอาหารสำเร็จรูปมันก็จะเป็นหมูหมูไก่ไก่ทอดหมูทอดง่ายๆของเราใช่ไหม
ใช่
เออแต่กินกินต่อกันสองสามเดือนนี่ผมว่าเออ stamina ในร่างกายเราก็คงมีผิดปกติบ้างครับผมก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ นะครับ
อืม ก็เอ่อสุดท้ายนะฮะก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันกับอีกท่านหนึ่งเช่นเดียวกันกับปรมาปรมาจารย์แห่งมังงะญี่ปุ่น
อืม อืม เออ อ่าฮะ
ก็อาจารย์โอซามุเทสึกะหรือเทสึกะโอซามุนะครับผม
เทสึกะ อืม อืม
ท่านนี้ก็จากไปในวัยประมาณหกสิบปีนะครับผมมีเอ่อ
อื ม
มีเป็นมะเร็งที่น่าจะลำไส้นะครับ
อืม
คือ ท่านเองค่อนข้างหักโหมนะหักโหมงานหนักมาก ในตอนที่เอ่อ
อืม
รักษาตัวอยู่ในสถานพยาบาลเนี่ยก็ยังมีการบอกบอกพยาบาลว่าเฮ้ยขอร้องล่ะขอให้ได้นั่งทำงานต่อก่อนเถอะอะไรเงี้ย ยังพูดไว้อย่างนี้อยู่นะนะแบบช่วงสุดท้ายของชีวิตเลย
อืม อืม
เออก็ก็เราก็จะเห็นได้ครับว่า ผมเชื่อนะครับว่าเอ่อนักเขียนทุกท่านแม้แต่ผมเองที่ผมทำงานสายวาดเนี่ยมีความมี passion ในการสร้างผลงานอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าการสร้างงานเอ่อไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรื่องหรือจะเป็นการวาดภาพเนี่ย คนที่มีไอเดียคนเขาก็อยากสร้างผลงานต่อเรื่อยๆไม่อยากจะเว้นช่วงเพราะว่าการเว้นช่วงไปเนี่ยมันก็ทำให้เอ่อหลายๆอย่างมันขึ้นสนิมไม่ว่าจะฝีมือหรือไอเดียนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย สุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดอยู่เสมอ อืม
ใช่ครับ
เออผมผมก็มารู้สึก
อืม
มาเมื่อเร็วๆนี้เพราะเมื่อไม่นานมานี้ผมก็พูดไปเหมือนกันว่าผมมีการป่วยนะฮะป่วยอยู่ระยะหนึ่งตอนนั้นก็เฮ้ยเริ่มเริ่มเรียกว่าไงดี
อืม
เอ่อเริ่มรู้สึกเป็นห่วงสุขภาพร่างกายมากขึ้นกาแฟที่ดื่มหนักๆก็ต้องลดลงไปบ้างอะไรเงี้ยฮะก็
อืม อืม
ฝากบอกทุกๆท่านไว้นะที่นี้เหมือนกันว่าเออในสถานการณ์แบบนี้ตามที่พี่จินบอกเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
อา อา ครับผม
เอาละฮะยังไงก็วันนี้นะครับผมเจปังเจแปนมาอาจจะฟังดูเศร้าๆซึมๆหน่อยแต่ว่าก็เรียกได้ว่าเราเอาเออเรามองเห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาทางสุขภาพแล้วมันมีผลกระทบต่อสิ่งที่เรารักอย่างเช่นการ์ตูนหรือไลท์โนเวลค่อนข้างเยอะนะฮะ
ก็คง อา
ก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งใน การพูดคุยที่ทำให้
ก็อยากให้ระลึกเอาไว้ เออครับผม
ที่ทำให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงสุขภาพกันไว้
ถึงสุขภาพ
ด้วยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ผมเจปังเจแปนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคราวหน้าเราจะหยิบเรื่องไหนมาพูดคุยกันอีกนั้นติดตามกันดูให้ดีครับผมทั้งทาง Facebook YouTube Podbean Spotify Clubhouse แล้วก็ เอ่อ Twitter ด้วยเพราะผมยังไม่ได้อัพเลยเลยขออภัยด้วย
อาครับ <chuckles>
นะครับผมเอาละครับผมยังไงวันนี้แอดบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าแล้วก็
ผมครับ ผมจินจินครับ นักข่าวหัวเห็ดครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ